ช่วยด้วย ช่วยด้วย
<laughs> ตลกจังเลยฉันชอบหนังเรื่องนี้มากที่สุดแล้ว
คุณปู่คะคือว่า เหมียวซัง กลัวจนฉี่ราดไปหมดแล้วค่ะหนูขอพาเหมียวซังไปทำความสะอาดแป๊บหนึ่งนะคะคุณปู่
ฮะขอโทษนะเหมียวไม่ได้ตั้งใจ
เหมียวเงียบไปเลยไม่ต้องพูด
เออ รีบรีบไปซะแล้วรีบกลับมาหาปู่ด้วยนะ
ก็ก็ก็ใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามตรงนี้แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งด้วยนะจ๊ะ นี่ midori ได้ข่าวว่าหนูอยากจะได้งานพิเศษทำในช่วงปิดเทอมใช่ไหมจ๊ะ ใช่แล้วค่ะมีงานอะไรใช้หนูได้หมดเลยนะคะหนูรับหมดเลย งั้นช่วยไปดูแลคุณปู่ให้พี่ทีนะ พี่ให้ค่าจ้างอย่างงามเลยล่ะนี่จ้ะแผนที่ไปตรงนี้เลยนะแล้วฝากบอกคุณปู่ด้วยนะว่าพี่คิดถึงได้เลยค่ะไม่ต้องห่วงนะคะงานนี้เดี๋ยวหนูจะดูแลคุณปู่อย่างดีเลยไปเถอะเหมียววันนี้เรารวยแล้วอุ๊ยแท็กซี่มาพอดีเลยคุณแท็กซี่คะช่วยไปตามแผนที่นี้เลยค่ะไปกันเถอะเหมียวไปดูแลคุณปู่กัน
ขอบใจเธอมากนะที่มาช่วยดูแลฉันในวันนี้นะห้องน้ำเดินตรงไปทางนั้นเลยรีบเอาแมวตัวนั้นไปทำความสะอาดเดี๋ยวนี้
ทางนี้ทางนี้ รีบเอาแมวของเธอไปทำความสะอาดเดี๋ยวนี้นะคุณปู่ไม่ค่อยชอบอะไรที่สกปรกน่ะ
ไอ้ midori เธอก็มาด้วยกันละเนี่ย
นี่หยอยอย่าบอกนะว่านายก็มารับจ้างทำงานพิเศษเหมือนกันอะ
เออใครบอกกันเราฉันเดินหลงทางเข้ามาในบ้านหลังนี้ต่างหากล่ะเดินหลงทางมาจนถึงตอนนี้ยังหาทางออกไม่เจอเออนี่ฉันต้องตายอีกกี่รอบ
นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นอะเจ้านายเหมียวบอกแล้วไงว่าไม่ต้องพูดน่ะเสียงเธอยังไม่ค่อยโอเคเลยนะ
ฮะเออกอดโต
เหมียวเงียบไปเลยเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปล้างเดี๋ยวนี้แหละดูสิเนี่ยฉี่ราดเลอะโซฟาไปหมดเลยอ่ะทำไมเธอถึงได้เป็นแมวที่ป่วยหนักขนาดนี้นะ
เออเอออย่าดูทีวีนะเหมียวกลัว
กลัวอะไรเหมียว
เหมียวกลัวผีออกมาจากทีวีเออน่ากลัว
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ห้องน้ำไปทางนี้เลยรีบเดินตรงไปตรงนี้เลยนะโอ้ระวังด้วยนะ เตามันค่อนข้างจะร้อนน่ะเดินระวังระวังด้วยนะเดินด้วยความไม่ประมาทเข้าใจไหม
ขอบคุณนายมากๆเลยนะ เอ๊ะมีเตาบางเตาที่เปิดอยู่นี่นาแล้วนี่ทำไมฉันต้องมากระโดดข้ามเตาอะไรบ้าบอแบบนี้ด้วยนะแล้วมีดบ้านี่ทำไมมันใหญ่โตอลังการเวอร์วังอย่างนี้เนี่ยเฮ้ยบ้านคุณปู่คนนี้ดูท่าทางจะไม่ปกติแล้วสิ แล้วทำไมอ่างล้างจานถึงได้ใหญ่โตอย่างนี้อะ เหมียวอยากกลับบ้านแล้วไม่ต้องรับอะไรได้ไหมรายได้ไม่ต้องเอาหรอกนะ
เหมียวบอกแล้วไงมันไม่ต้องพูดน่ะ เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปล้างเดี๋ยวนี้ล่ะ เอ๊ะห้องน้ำอยู่ทางไหนเนี่ยแล้วทางไปห้องน้ำทำไมมันได้พิลึกกึกกืออะไรขนาดนี้เอ๊ะนี่เราวนกลับมาห้องเดิมเหรอเนี่ย แย่แล้วคุณปู่หายตัวไปแล้วอ่ะ ฉันไม่รู้จะทำยังไงดี
ไอ้พวกเราฉันเจอทางลับตรงนี้ด้วยอ่ะ
เอ๊ะนี่พวกนายมาอยู่อะไรที่นี่กันอ่ะ
เออฉันก็หลงเข้ามาในบ้านหลังนี้นะสินี่แล้วนี่เลยกระโดดทับฟันปลอมตรงนี้
โอ้ my god มันมีทางลับตรงนี้ด้วยอ่ะเออต้องรีบเข้าไปแล้ว นี่ กระโดดทับฟันปลอมแบบนี้หรอ นี่มันทางลับจริงๆด้วยอ่ะ ว่าแต่ ทางตรงนี้มันจะไปโผล่ที่ไหนอ่ะเอ๊ะ นี่มัน นี่มันโครงกระดูกนี่นะ แล้วนี่มันอะไรกันเนี่ย
เออช่วยฉันทีเออฉันฉันไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้ฉันช่วยใครไม่ได้ทั้งนั้นแหละดูสภาพตัวฉันสิยังเอาตัวเองไม่รอดเลย ที่นี่มันน่ากลัวเกินไปแล้วนะ กระดูกพวกนี้มันคือกระดูกอะไรกันนะเหมียว
เหมียวว่ามันต้องเป็นกระดูกไดโนเสาร์
กระดูกไดโนเสาร์จะมาอยู่ที่บ้านคุณปู่เนี่ยนะ แล้วบ้านคุณปู่คนนี้เนี่ย ทำไมถึงมีกระดูกเต็มไปหมดเลยอะเหมียวหรือว่าคุณปู่ จะเป็นยักษ์ที่กินคนน่ะ
ไม่น่าใช่นะเจ้านายคุณปู่ไม่น่ากินคนหรอก
แล้วทำไมถึงได้มีกระดูกอะไรมากมายแบบนี้อะ ฉันหาทางออกไม่เจอ
โอ้ my god ทางออกอยู่ที่ไหนฉันก็หาไม่เจอ
ทางออกต้องน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละช่วยกันหาแล้วรีบออกจากบ้านหลังนี้ดีกว่านะค่าจงค่าจ้างอะไรฉันไม่เอาอะไรทั้งนั้นแล้วอ่ะรีบเอางานไปคืนดีกว่าให้พี่สาวคนนั้นมาดูแลคุณปู่ของเขาเองดีกว่านะ โอ้ทางออกอยู่ทางนี้ทางออกอยู่ทางนี้ตามฉันมาเร็วฉันเจอทางออกแล้ว ฉันว่าทางออกน่าจะอยู่ทางนี้มากกว่านะเอ๊ะ ไม่ใช่ทางออกเหรอเนี่ยรอฉันก่อนสิอย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวฉันกลัว
เจ้านายรีบตามไปเร็ว
เหมียวเธอไม่ควรจะพูดมากนะเสียงเธอยังไม่หายดีเลยอะ นั่นไงคุณปู่อยู่ตรงนั้นนั่นเองอะ เรารีบไปบอกคุณปู่ดีกว่านะว่าเราจะกลับบ้านแล้วอะ เออคุณปู่คะคือว่าหนู อยากกลับบ้านแล้วอะค่ะ
อะไรนะอยากจะกลับบ้านอย่างนั้นละเอางี้เอางี้ก่อนกลับช่วยหาฟันปลอมให้ปู่ทีนะ
งั้น หนูไปหาฟันปลอมให้คุณปู่แล้วหนูก็จะกลับบ้านเลยนะคะ
ไม่ไม่ไม่ฉันจะไม่หาฟันปลอมอะไรทั้งนั้นฉันจะกลับบ้าน Oh my god
เดี๋ยวก่อนนี่เธอ เธอเธอไม่เป็นอะไรใช่ไหมอะ
เจ้านายร่างกายสลายหายต่อยขนาดนั้นไม่น่าจะรอดหรอกนะ
บอกแล้วไงเหมียวว่าอย่าพูดน่ะ เฮ้ยนั่นไงฟันปลอมแต่ว่าฟันปลอม มันถูกไฟไหม้แล้วอะแล้วอย่างนี้จะเอาไปให้คุณปู่คนนั้นได้ยังไงอะดูสิไฟลุกโชนแบบนี้แล้วฟันข้างล่างก็โดนลาวาหลอมละลายไปหมดแล้วอะ
เอาฉันไม่อยากจะอยู่ที่นี่แล้ว
ฉันเองก็ไม่อยากจะอยู่ที่นี่แล้วเหมือนกันอะเรามารีบหาทางออกไปด้วยกันเถอะนะ นาฬิกาพวกนี้ถ้าโดนเข้า เราต้องซีมองเทงแน่ๆเลยอะ เฮ้ยรีบหาทางออกจากที่นี่ดีกว่า นั่นมัน
แม่เด็กๆเพลอแป๊บเดียวจะหนีปู่ไปไหนกันจ๊ะ
คุณปู่คะคือว่า หนูหาฟันปลอมของคุณปู่ไม่เจอค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดินมาใกล้ๆปู่หน่อยปู่อยากจะเห็นหน้าหลานๆแบบชัดๆเข้ามาสิจ๊ะเข้ามาสิจ๊ะเข้ามาไกลๆปู่
เออคุณปู่คะ อะไรกันเนี่ยนี่มันใกล้เกินไปแล้วนะคะคุณปู่ แล้วนี่ หนูเข้ามาในท้องคุณปู่แบบนี้อ่ะ หนูจะโอเคเหรอคะหนูจะตายไหมเนี่ย
เอาฉันไม่ต้องถามหรอกเธอควรจะหนีออกจากที่นี่เร็วๆเลย
โอ้ไม่นะ แย่แล้วล่ะ นี่เรา คงต้องกลายเป็นอาหารของคุณปู่เป็นแน่แท้นะเอ่ย
นี่เธอดูละครไทยมากไปใช่ไหมโอ้ แย่
หวังว่าเธอจะไม่เป็นอะไรนะ ฉันว่ามันต้องกระโดดสลับไปมาแบบนี้นะ นี่น่าจะเป็นกระดูกสันหลังของคุณปู่
เจ้านายรีบหาทางออกเถอะนะไม่อย่างนั้นเราสลายหายต่อยกลายเป็นอาหารของคุณปู่แน่
เหมียวเธอต้องรักษาเสียงของเธอไว้สิเดี๋ยวฉันคนนี้จะพาเธอออกจากท้องคุณปู่เองนะ ขอโทษด้วยนะเหมียวที่ฉันงกแล้วก็มารับงานบ้าบออะไรแบบนี้น่ะ ใครจะไปคิดอะ ว่ามันจะอันตรายแบบนี้ดูสิฝรั่งคนนั้นน่ะ ตายไปตั้งหลายรอบแล้วอะ <laughs> ฉันไม่อยากตายที่นี่อะเหมียว
เจ้านายก็รีบหาทางออกสิ
บอกแล้วไงว่าไม่ต้องพูดฮะทางที่คุ้นเคยตรงนี้น่าจะใช่
ทางออกเออ เออ เหมียวฉันเหม็น
เมื่อกี้นี้มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันน่ะเหมือนเห็นภาพซ้อนว่าจมกองขี้ตายอะเหมียว
กระโดดดีๆนะ
โอเค เวลานี้แหละต้องกระโดดให้ดีฮึ ฮึบ หุยอุจจาระของคุณปู่เนี่ยทำไมถึงได้ก้อนใหญ่อลังการเวอร์วังแบบนี้นะนี่น่าจะเป็นทางออกแล้ว ในที่สุดเราก็ออกมาจากบ้านหลังนั้นได้สักทีอะ ขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้ฉันยังมีลมหายใจอยู่ตอนนี้เอ๊ะ นั่นมัน รูปใครอะอย่าบอกนะว่า รูปคุณปู่น่ะ ใช่แล้วล่ะขอบใจเธอมากนะที่ทำให้ฉันมีความสุขถึงแม้วันนี้ฉันจะจากโลกนี้ไปแล้วก็ตามทีขอบใจมากนะอย่าบอกนะว่าคุณปู่เป็นพับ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 เป็นผี อยู่ไม่ได้แล้วรีบหนีไปจากที่นี่กันดีกว่านะเหมียวเฮ้ยดีจังเลยที่ midori มาช่วยไปดูแลคุณปู่อะฉันจะได้มีเวลาทำงานให้เสร็จทันเวลาสักทีเอ๊ะนี่มันแผนที่ที่ฉันให้ midori ไปนี่นา แล้วแผนที่ที่ midori หยิบไป อย่าบอกนะว่าตายละนั่นมันคดีฆาตกรรมฉันให้แผนที่ midori ไปผิดเหรอเนี่ย midori พี่ขอโทษ ก๊อกก๊อกก๊อกใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะคะดูคลิปย้อนหลังได้ตรงนี้เลยขอบคุณทุกการรับชมเลยนะคะวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะทุกคนรักนะจุบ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 เหมียวขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะขอบคุณมากๆเลยรักนะจุบจุบ